กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังวัวรุ่นแม่นางกวัก พุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจม อายุการใช้งานประมาณ 10 ปี พุทธคุณของแม่นางกวักจะช่วยกวักเงินกวักทองกวักโชคลาภเข้ากระเป๋าสตางค์ช่วยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ให้ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตาค้าขายดี ลูกค้ารักและเชื่อมั่นในสินค้าที่เราขาย ดึงดูดในเรื่องของการเงินและโชคลาภได้ดีมากๆ ลงยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ยันพลังตัวเลข 16 ตัว พิเศษด้วยยันคาถาและตัวนะ ซึ่งยันคาถานี้พุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภตัวนะซึ่งหมายถึงหัวใจพระเจ้า 5 พระองค์ จัดเต็มด้วยช่องใส่บัตร หางซิปยิงเลเซอร์ยันพลังตัวเลข 9 ตัวชุดคุเลขมหามงคลแห่งโชคลาภโลโก้สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ดวงตาลึกลับ เครื่องรางดึงดูดเงินสากลพร้อมเครื่องหมาย infinity รุ่นนี้รับประกันหนังแท้ กระเป๋าสตางค์ออกแบบตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยสีและรูปแบบของกระเป๋าสตางค์เป็นมงคลประจำวันเกิดพร้อมผ่านพิธีปลุกเสกลูกค้าทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน และหลังจากนั้นถ้าลูกค้าอยากได้เคล็ดลับเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภแจ้งเราได้นะคะ ซึ่งลูกค้าของเรานับพันใช้เคล็ดลับนี้ปรากฏว่ามีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภกลับมารีวิวเยอะมากๆค่ะ กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ราคาใบละ 2,395 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ ถ้าใช้เป็นวิธีการโอนเงินก็จะมีของแถมให้ 3 อย่างค่ะ